สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคน บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ชนบทบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะ บรรยากาศยามเช้าก็มีน้ำคลอง ชลประทานปล่อยน้ำมา เตือนใจกะรอตักบาตรเพราะว่าพระเพิ่นก็ออกบิณฑบาตช่วงเวลาโมงกว่าๆนิดๆเนาะค่ะ พระวัดป่าเพิ่นก็จะมาบิณฑบาตทุกวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์เนาะค่ะ สองมื้อ เตือนใจก็จะใส่บาตรเป็นกิจวัตรทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เป็นประจำอยู่แบบนี้นานหลายปีแล้วเนาะค่ะ ภารกิจช่วงเช้าเฮาก็บ่มีหยังหลายนอกจากเตรียมของใส่บาตรแล้วก็จะเตรียมให้ลูกๆไปโรงร่ำโรงเรียนก่อนเนาะค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านของเฮาบรรยากาศสดชื่น อากาศบริสุทธิ์ค่ะ หลังจากที่เราใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาส่อง ออกมาส่องเบิ่งนาเบิ่งข้าวว่าน้ำของเรานี่มาฮอดไร่นาได้หลายปานใดเนาะค่ะ ข้าวของเราที่เราหว่านไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนี่เพิ่นก็กำลังเจริญเติบโต เตือนใจก็เลยมาส่องเบิ่งเพราะว่าพ่อน้ำ เอ่อ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเอาน้ำลงมาใส่ข้าวแล้วเนาะค่ะ เตือนใจก็จะเฮ็ดอยู่แบบนี้ทุกๆปีเนาะค่ะ ช่วงนาปรังก็จะมาเบิ่งข้าว เพราะว่าถ้าเราบ่ฟ้าวเอาน้ำใส่ข้าว วัชพืชเพิ่นก็จะแซมข้าวของเรา เตือนใจจะเฮ็ดวิธีแบบบ่ใช้สารเคมี ก็จะเอาน้ำขังไว้ให้ต้นข้าวเพิ่นยืด เพิ่นยืดน้ำขึ้นมา เพิ่นก็จะมีแต่ต้นข้าว แนมเบิ่งนี่ก็จะเห็นแต่ต้นข้าวนะคะ ที่แนมเบิ่งที่เห็นกำลังยืดน้ำขึ้นมานี่เนาะค่ะ น้ำนี่ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะค่ะ ก็จะเอาน้ำใส่ให้เต็มเบิดทั้งสี่ไร่ รออีกจักประมาณอาทิตย์หน้าก็คงจะได้อ่อย จะใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ จะใส่ปุ๋ยให้เพิ่นได้รับสารอาหารเพื่อจะเจริญเติบโต เพราะว่าผลผลิตของช่วงนาปรังนี่เพิ่นจะเร็วแน่เนาะค่ะ สามเดือน สามเดือนนี่ก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วเนาะค่ะ ก็จะฟ้าวแน่เนาะค่ะ น้ำนี่ก็นี่ไร่ที่สองกำลังลงไป วัชพืชก็หลายหลาย หญ้าก็หลายเนาะค่ะ ถ้าบ่ฟ้าวเอาใส่นี่ เราก็ ข้าวเราก็จะบ่ได้หมากได้ผลเท่าที่ควร เราก็ฟ้าวเอาใส่ บรรยากาศยามเช้านี่ก็สดชื่นมากเลยเนาะค่ะ อากาศบริสุทธิ์อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของเรา อากาศดีแจ่มใสค่ะ เตือนใจก็จะเฮ็ดทั้งนาปรังแล้วก็นาปีเนาะค่ะ ปีนี้นาปรังก็เฮ็ดอยู่ประมาณสี่ไร่ จะแบ่งเป็นข้าวเหนียวอยู่สองไร่ แล้วก็ข้าวเจ้าสองไร่เนาะค่ะ ข้าวเหนียวก็จะเก็บไว้กินทั้งหมดเลยเนาะค่ะ ส่วนข้าวเจ้าก็จะแบ่งขาย เพราะว่า เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายก็คือจ้างรถไถเพิ่น แล้วก็ค่ารถเกี่ยว ค่าปุ๋ยแหน่นิดหน่อยเนาะค่ะ บรรยากาศตะเว็นกำลังขึ้นตอนนี้สวยงาม แนมไปเบื้องหน้าก็จะเป็นสวนปาล์ม สวนปาล์มตัวนี้เป็นของหลานชายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เตือนใจ ชาแนล ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี